สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ <coughs> วันนี้นะคะเจทีอ่าน Random นะคะเช็คพลังงานของเขากับของคุณนะคะว่าตอนนี้พวกคุณสองคนเป็นยังไงกันบ้างเขาคิดยังไงกับคุณเขาจะ take action อะไรไหมหรือความสัมพันธ์นี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ โอเคนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะใช้วิจารณญาณแล้วก็สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถ หรือสนใจแหวนอัญมณีที่เจทีสวมใส่โชว์นะคะสามารถก๊อปรูปนะคะเข้ามาสอบถามเจทีก่อนได้นะคะ โอเคนะคะเจทีขอบคุณด้านล่างคอมเมนต์นะคะเมื่อวานเจทีก็หายไป1วันนะคะเสียงไม่ค่อยดีนะคะ <coughs> ที่น่ารักนะคะเยอะแยะมากมายขอบคุณคนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นทุกคลิปนะคะยินดีต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามาใหม่สู่บ้านที่อบอุ่นของเจทีนะคะ ไปดูกันว่า Random คลิปนี้ เป็นของใครเป็นของคุณไหมนะคะลองดูซิ ขอดูไพ่ประจำตัวเขาหน่อยนะคะว่า ตอนนี้ไพ่ประจำตัวเขาเป็นใคร เดี๋ยวเจทีจะขออนุญาตเช็คของคุณด้วยนะคะ ขอดูไพ่ประจำตัวเขาหน่อยนะคะ ไพ่ Queen of Pentacles คนนี้ตอนนี้น่าจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแต่ดูมั่นคงดูเป็นคนแสดงออกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ และอาจจะมีฐานะหรืออาจจะมีเรื่องการเงินที่เขาแบบดีประมาณนึงแหละนะคะดีมากเลยด้วย นะคะเพราะจะที่เห็นเขาอุ้มเงินบางคนบางเคสเขาอาจจะเป็น อุ้มลูกก็คืออาจจะมีภาระด้านครอบครัวหรือภาระที่ต้องดูแลอยู่นะคะ ขอดูไพ่ประจำตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่สี่ดาบ นะคะ คุณดูเหมือน คือสี่ดาบใบนี้เป็นไพ่ของผู้ชายที่ใช้ไม้เท้าหาทางคลำทางนะคะก็เหมือนวนๆน่ะ นะคะพอกันทั้งคู่นะคะคนนี้นิ่งคนนี้ก็เหมือนหาทางออกไม่เจอ นะคะ ก็ดูเหมือน ตามหลักสี่ดาบจะเป็นไพ่ของคนนอนเฉยๆนิ่งๆนะคะแต่สี่ดาบใบนี้เป็นคนที่พยายามที่จะ หาทางออกให้ตัวเองหาประตูไม่เจอนะคะ มาดูเขานะคะ ความคิดของเขาต่อคุณหน่อยสิเขาคิดยังไงกับคุณ The High Priestess แหมเขาก็มีคุณอยู่ในใจ นะคะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนอยากมีคุณน่ะนะคะ ถ้าเป็นแอบชอบนี่ชอบไหมชอบนะคะ แต่อย่างว่าเขาเป็นคนนิ่งๆไม่แสดงออกตัวคุณก็ไม่แสดงออกด้วยนะคะ เพราะคุณคำทางหันไปทางอื่น ก็แสดงว่าคุณเหมือนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ด้วย ขอดูสิ เขาคิดยังไงคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งนะคะ ตอนนี้ ไพ่สี่เหรียญ เป็นคนที่รักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ และเจทีรู้สึกว่าเขาจะหวงหวงคุณด้วยนะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย สิ่งที่เขาคิดกับคุณคือคุณเป็นคนที่สวยมีเสน่ห์นะคะน่าหลงไหล นะในใจเขาแอบหึงแอบหวงด้วยใจลึกๆอยากจะรู้ใจคุณว่าคุณคิดกับเขายังไงเพราะเจทีรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีตัวเลือกมีช้อยมีความน่ารักเป็นของตัวเองแต่งตัวเก่งแล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งด้วยนะคะตัวเขาถ้าถามว่าเขาคิดยังไงคุณเขาชอบคุณนะคะแต่เขาไม่กล้าแสดงออกลึกๆแล้วอ่ะเหมือนเขาเก็บความลับของเขาอยู่ในใจนะคะแล้วกุญแจไขดูก็แสดงว่า เขาชอบคุณแต่เขาไม่กล้าเปิดเผยนะคะส่วนตัวคุณเองก็ดูนิ่งๆสำหรับแอบชอบนะคะ และสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ตอนนี้ไม่ชัดเจนอะไรเขาก็มีคุณน่ะอยู่ในใจอะนะคะยังคิดอยู่เก้าถ้วยนะคะว่าคุณน่ะ จะชอบเขาไหมนะคะคุณอาจจะโอเคกับเขาไหมดูคุณสวยพราว ดูคุณคาดเดายากน่ารักนะคะ เป็นผู้หญิงที่ หรือผู้ชายก็ได้ที่สาวๆเข้าหาเยอะเขารู้ว่าคุณมีคนเข้าหานะคะแล้วก็ ตัวเขาเองดูเหมือนเป็นคนที่แบบเห็นไหมเขาไม่พูดอะที่เจทีบอกตัวเขาเองก็เป็นคนนิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้พูดใจเขาอะอยากมีคุณอะแต่เขาไม่กล้าเปิดเผยนะคะ ขอดูซิเขามองว่าคุณสวยอะ สวยแบบ น่าค้นหา เห็นไหมเขาชอบคุณน่ะ เนี่ย ไพ่ของความรักที่เขาอยากอยู่กับคุณ2 ต่อ 2อะ ไพ่ของอนาคตสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือเขาอยากมีอนาคตกับคุณนะคะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ใน ความลับหรือไม่อยากเปิดเผย หรือไม่อยากให้คุณรู้ เคสแอบชอบเขายังไม่ได้บอกว่าเขาชอบคุณนะคะเพราะว่าเจทีเห็นเหมือนเขาแอบความรู้สึกเก็บความรู้สึก นะคะแล้วอีกอย่างตัวคุณมีตัวเลือกเยอะเขาก็หึงคุณด้วยนะคะหึงแบบหวงอะถือเหรียญอะคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ เนี่ย เขามองถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์เขามองถึงความที่เราสองคน จะสามารถที่จะ สร้างอนาคตหรือบางสิ่งบางอย่างด้วยกันไหม นะคะ สำหรับกรณีแอบชอบเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะ take action นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของหาโอกาสที่จะไปไหนมาไหน2ต่อ2หรือหาโอกาสที่จะมาเจอกันนะคะ และหาโอกาสที่จะเข้าหาคุณด้วย นะคะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยคนเข้าหาเยอะ มาดูขอดูแอบชอบก่อนนะคะ เนี่ยเขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะเขาจะเข้ามา ใกล้คุณกว่านี้ เพราะตอนนี้สี่ดาบคุณนิ่ง คุณทำเหมือนไม่รับรู้อะนะคะว่ามีเขาอะคุณทำเหมือนไม่รับรู้ว่าคุณชอบเขานะคะซึ่งในหน้าไพ่บ่งบอกว่า แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก็ได้นะคะเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ คุณนิ่งมากนะคะเนี่ยเขาจะเข้ามาจีบคุณนะ เขาจะหาโอกาสเข้ามาแบบ ไหนอะ ทำให้คุณรู้สึกพิเศษทำให้คุณรู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้ๆอะเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอะ เนี่ยเขาอยากง้อคุณอะถ้าตอนนี้พวกคุณทะเลาะกันถ้าตอนนี้คุณนิ่งคุณสวมแว่นตาดำไม่หันมามองเขาแบบเนี้ย เขาจะเข้ามาหาคุณง้อคุณนะคะเพราะว่า The High Priestess เขาเดาอารมณ์คุณไม่ได้ถ้าตอนนี้มีปัญหากันทะเลาะกันเนี่ย เขาเข้ามาในความสัมพันธ์อีกนะคะ เพราะลึกๆเขามีอารมณ์หึงคุณเพราะคุณไม่พูด ลึกๆเขามีอารมณ์หวงคุณ นะคะยิ่งคุณนิ่งมากเท่าไหร่คนนี้ก็ยิ่งเดือดดาลมากเท่านั้นนะคะและสี่เหรียญเจทีรู้สึกว่าถ้าคุณทะเลาะกันไพ่สี่เหรียญเขามองว่าคุณอะตอนเนี้ยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่ยอมเปิดใจให้เขา เขาคิดยังไงกับคุณนะเขาชอบคุณนะคะ ถ้าถามว่าคบกันอยู่ไม่มีสถานะเนี่ยรักเลยล่ะนะคะเพราะว่า ไนท์กับสี่ไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการขอนะคะ ขอโอกาสเริ่มต้นขอโทษหรือทำไม่รู้เลยแหละว่าชอบมีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาคุณด้วย จบที่6ถ้วยนะคะ ถ้าเป็นไพ่แอบชอบ นะคะเจทีรู้สึกว่าเขาจะเปิดใจคุณเขาจะทำให้คุณเปิดใจให้เขาเขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขาเข้ามาจีบคุณและไพ่เนี่ยออกในลักษณะเหมือนการไปดื่มไปกินไปทานชวนไปทำ บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาชอบ นะคะและกรณีที่สองแต่ต้องดูคุณด้วยนะคะถ้าคุณนิ่งแบบนี้นะคะมีโอกาสสูงที่เขาจะถอยที่เขาจะเบรกนะคะไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาหาคุณเยอะแบบนี้แล้วคุณนิ่งปิดตาไม่ได้นะคะสำหรับแอบชอบหรือคุณชอบเขาอยู่แบบนี้นะคะเขาชอบคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไพ่6ถ้วย9ถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนที่สวยหล่อดูดีทำงานเก่งเก็บเงินเก่งนะคะมีพื้นที่เป็นของตัวเองไม่ล้ำเส้นเขามากเกินไปนะคะสำหรับแอบชอบและก็ไม่ตามเขาด้วยไพ่สีดาบก็เลยกลายเป็นเสน่หาก็เลยเป็นความน่ารักก็เลยเป็นความ บางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากค้นใจคุณอะ นะคะ อยากรู้ใจคุณอะอยากเปิดใจคุณอะหกถ้วย แสดงว่าคุณนี่เป็นคนที่น่ารักนะคะ เนี่ย กรณีของความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วคุณนิ่ง นะคะ ตัวเขาเองก็เศร้านะคะ Queen of Pentacles ตัวเขาเอง The High Priestess เขาก็รู้อะนะคะว่า เขาไม่ได้ให้สถานะอะไรคุณ เขาก็รู้อะนะคะว่าตัวคุณเองก็อยากจะแบบ มีสภาวะของการแต่งงานหรือความชัดเจนไปเลยว่าคบกันแบบไหน แต่เขาไม่ได้ให้คุณนะคะ และตอนเนี้ยคุณเงียบคุณนิ่งคุณหันหนีไปแบบเนี้ยนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้นะคะไพ่สี่เหรียญเขาหวง และไพ่สี่ไม้ Nine of Cups เขาพยายามจะดึงคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกนะคะ เพราะตอนนี้ คุณไม่ได้มองเขา แล้วเนี่ยหกถ้วยเป็นการง้อหกถ้วยเป็นการทำให้รู้สึกดี เป็นความรู้สึกที่คุณถูกเติมเต็ม เป็นความรู้สึกที่เขาอยากให้คุณนะคะ เป็นความรู้สึกว่า คุณพิเศษอ่ะเขาต้องมีวิธีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น เพราะคนเนี้ยเมื่อก่อนคุณอาจจะดูแลเขาดี และก็สำหรับคนรักเก่านะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะเข้ามาง้อคุณ แต่คุณสี่ดาบ คุณไม่สนไม่แคร์แบบนี้ ระวังพลาดนะคะ เพราะคุณไม่มองอ่ะ เนี่ย จะมีการ take action ในฝั่งของเขา เป็นการ take action ที่เจทีรู้สึกว่าคุณโอเคนะคะ แต่เจทีเห็นเหมือนเขามองว่าคุณมีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะ เนี่ยไพ่สามไม้ เขามองว่าคุณไม่สนใจเขา เขามองว่าคุณแบบหันไปมองอย่างอื่นเก้าถ้วย เขามองว่าคุณหันไปสนใจอย่างอื่นแล้วตอนนี้นะคะ ความคิดของเขาเขาถึงจะตามคุณนี่ไง ถ้าคุณยิ่งนิ่งคนนี้ก็ยิ่งคลั่งนะคะ เพราะออกในลักษณะของสี่เหรียญหึงด้วยหวงด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาคิดคือเขาจะต้อง ดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์ให้ได้ ถ้าคุณทะเลาะกันอยู่ พอลึกๆแล้วคนเนี้ย เขาชอบคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขารักคุณอยู่แล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหม บางคนบางเคสเคยพูดถึงเรื่องการแต่งงาน แต่พอไปมาลดสถานะ ไปไปมาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณ ไปให้ความสำคัญเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างอื่นก่อนตอนนี้คุณไม่เอาเขาแล้วสามไม้คุณอยาก move on แล้ว แล้วคุณไม่สนด้วย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียบางสิ่งบางอย่างที่ดีไปนะคะ โอเคเจทีขอดูคุณหน่อยสิตอนนี้คุณเป็นไงบ้าง สำหรับแอบชอบนะคะ เขาจะ take action นะคะ อยู่ที่คุณด้วยว่าคุณจะหันมามองเขาไหม เพราะเจทีรู้สึกไพ่แอบชอบนะคะ คุณก็มีเสน่ห์นะคะ แต่คุณทำเป็นเฉยๆไปงั้นซะงั้นน่ะ แสดงว่าคุณเคยบอกเขาแล้ว ขอดูซิ แต่ก็ระวังความสัมพันธ์ที่มันจะพุ่งไปไวนะคะ แอบชอบต้องมีระยะประมาณหนึ่ง ขอดูว่า คุณคิดยังไงเขา โอ้ยคุณก็ชอบเขา เขาเท่เขา smart เขาสวยอะ เนี่ยคุณมองว่าเขาเก่งอะ เขาเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆนะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งกาย smart look เขาอะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขา ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ คนรู้จักเยอะคนให้เกียรติเขา เนี่ยคุณรักเขา The Empress นะคะ เขาอาจจะมีลูกติดก็ได้หรือคุณก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่า คนเนี้ย คุณอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น คุณรู้สึกว่าคนเนี้ย นะคะ เป็นคนใจดี คนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคุณชอบเขาแต่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเขาไหมเนี่ย เนื่องด้วยหน้าที่การงานหรือว่าวุฒิภาวะบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีอายุมากกว่าเขาก็ได้นะคะ ขอดูซิคุณคิดไงเขา King of Pentacles คุณมีความคิดเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคุณคิดว่าเขาเก็บความรู้สึก คุณคิดว่า เขาใส่ใจเรื่องงานเรื่องเงินจริงๆนะคะ เนี่ย เขามีฐานะมีอำนาจมีบารมีอ่ะ คุณคิดกับเขาแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งคุณก็คิดว่า เขาคงไม่สนใจคุณหรอก เขาคงไม่ไอ้นี่หรอก เพราะเขาฐานะรวยขนาดนั้นสลับได้ด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาแบบ ไม่เปิดเผยความรู้สึกเขานิ่งมากนะคะ แล้วสนใจแต่เรื่องงานเรื่องเงิน ตอนนี้นะคะ ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เจอกัน ขอดูซิ เขาดูดีอ่ะ เขาอาจจะใหญ่เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะคะ คุณอาจจะไปดีลแบบนั้น ไพ่ของ Ace of Wands หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งไม้ คุณอยากให้เขา take action นะคะ คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาเพราะเขาปิดประตู ก็แสดงว่า คุณไม่เห็นการ take action ของเขา แต่คุณอะ take action แต่เขาไม่เปิดประตูให้คุณ Wheel of Fortune มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เป็น เห็นไหม เป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ เพราะ Wheel of Fortune เป็นคนชาวบ้านธรรมดา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ แสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ มีพี่สาวน้องสาวหรือคนที่เขาเชื่อฟังอยู่ หรือเป็นคนที่คุณไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาได้ คุณดูว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ รู้สึกแบบนั้นเขารวยมากไหม หรือคุณอาจจะรวยมากก็ได้นะคะ เนี่ยคนธรรมดาสามัญเห็นไหม คุณมองว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะเขาไม่เปิดใจและอีกอย่างหนึ่ง คุณก็รู้สึกเหนื่อยอะ ไพ่เก้าดาบ คุณเหนื่อยอะ แต่คุณก็รักเขา ไพ่เก้าไม้นะคะ ให้เก้าไม้เก้าไม้นะคะ เดี๋ยวนะเจทีดูสิ เก้าดาบ ไพ่ Knight of Wands ความสัมพันธ์นี้ช้า ความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าเขาช้ามาก เห็นไหม ค่อยๆกระดึบกระดึบ ไม่ขับไม่ขี่ม้า แล้วก็เป็นไพ่10ดาบ เป็นไพ่ Justice คุณอึดอัดมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีปัญหาเยอะจนเกินไป แล้ว10ดาบคุณพูดบอกใครไม่ได้นะคะ <coughs> แล้วตัวเขาเองก็ไม่สนใจด้วยนะคะ ที่จะรับฟังคุณ ไพ่ Justice ลงก็เหมือนเขาจะหย่าเขาจะเลิกเขามีคนเก่าๆ ที่จะมีเรื่องศาลเรื่องคดีอยู่นะคะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แล้วคุณรอคุณเหนื่อยรอแล้วอะเก้าไม้เก้าดาบอะคุณเครียดอะ คุณเหนื่อยรออะ บางคนบางเคสคุณกับเขาอาจจะต้องร่วมงานกันอยู่ อาจจะมีเรื่องคดีหรืออะไรมาแบบพัวพันก็ได้เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับผู้พิพากษาหรืออะไรก็ได้ที่ช่วยเหลือคุณได้ คุณเลย move on ไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีเรื่องศาลเรื่องอะไรไปเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้ ทำให้คุณไปจากเขาไม่ได้ The Wheel of Fortune ก็เลยติดหนึบอยู่กับเขาเนี่ยนะคะ ไปไหนไม่ได้สักที และอีกอย่างหนึ่งไพ่ของ Queen The Empress King of Pentacles มีการ support เรื่องเงิน เจทีไม่รู้ว่าใคร support ใครแต่รู้สึกว่าเยอะด้วยนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องงาน หรือมีการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าไพ่ของ King กับ Queen ขึ้นคู่กันพวกคุณนะคิดเหมือนกัน แต่พวกคุณนะทำคนละอย่างนะคะ คุณเอง6ถ้วย9ถ้วยคุณเคย support เขา คุณเคยดูแลเขา แต่ตอนนี้คุณไม่อยากทำแล้ว คุณเหนื่อย คุณไม่อยากรอเขาด้วย นะคะ โอ้คุณมีคนใหม่เข้ามานะคะ ไพ่เก้าเหรียญคุณรู้สึกว่า เหมือนตัวเขาก็เหมือน สนใจ เพื่อนสนใจอะไรมากกว่านะคะเก้ามาเก้าเหรียญ สามเหรียญ King of Cup คุณอยากให้เขา พยายามกับคุณในความสัมพันธ์มากกว่านี้หน่อย เพราะตอนนี้ คุณเหนื่อยแล้ว แต่ตัวเขาเองต้องพยายามไม่พยายามไพ่สี่ดาบคุณหยุดนะคะ แล้วก็คุณให้โอกาสเข้ามาเยอะแล้ว เนี่ย คุณให้โอกาสคุณรอ คุณแกะสลักประตูบ้านเหมือนกับคุณพยายามที่จะทำให้เขารู้แต่เขาเหมือนไม่ได้สนใจ King of Cup เห็นไหม คุณอยากให้เขา เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะ King of Cup เป็นเงือกก็แสดงว่าคุณอยาก ให้เขาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ามันเข้ากับคุณไม่ได้เลยนะคะ ต่อให้เขาไม่เปลี่ยนหรือเขายังไงคุณก็อยากให้เขา ให้ความสำคัญคุณ โดยที่ไม่ต้องแบบ ทำอะไรเพื่อคุณมากมายอ่ะเพราะคุณก็ พึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ขอแค่เขาทำบ้าง เพราะคุณทำมาเยอะแล้วนะคะสำหรับกรณีเคสคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าเนี่ย ที่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย ตัวคุณเองไพ่ Justice คุณอยากจบนะ แต่ The Wheel of Fortune หรืออะไรเงี้ย วนกลับเข้ามาอีกนะคะ ความดีของเขาก็มี ความที่ เขาทำให้คุณเจ็บปวดหรือเหนื่อยหรือต้องรอก็มีนะคะ มันดูไม่มีอนาคต ซึ่งตัวคุณเหมือนกับคุณอยากมีอนาคตเป็นของคุณอะ่ะ มันเสียเวลาชีวิตนะคะ โอเคเรามาดูกันว่า สิ่งที่เขาคิดจะทำ และ action หน่อยนะคะ เพราะเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดจะทำแล้วพวกคุณหันหลัง ขอดูสิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณ อ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณก่อน ไพ่ Emperor ไพ่ Knight of Pentacles เห็นปะ เห็นปะ แต่ค่อยๆยอกแยกเข้ามาแล้วนะคะ อีโก้อยู่นะคะ ความรู้สึกคือไพ่ Two of Cups เขาก็รักคุณแต่ติดคำว่าอีโก้นะคะ ติดคำว่าเรื่องหน้าที่การงาน ติดคำว่าระบบราชการหรืออะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาต้องถือทองคำไว้อยู่เงี้ย ร่วมงานกันไหมคะเนี่ย รักอะ่ะ เป็นไพ่ของ Two of Cups อะเป็นไพ่ของ ความ สุขอะนะคะ คุณคือความสุขของเขา ถึงแม้เขาไม่ได้พูด แต่เขาก็เคยทำให้คุณดูนะคะ เขาคิดว่าคุณยังจำเขาได้ไหม เขาคิดว่าความรู้สึกของเขาเขารักคุณนะคะ เอาจริง ๆ ถ้าตอนนี้เขาอยู่ห่างจากคุณเขาอยากมาหาคุณนะเนี่ยไหนเห็นไหม อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ไหม ทางไกลไหม เดทออนไลน์ได้ด้วย Two of Cups นะคะ เขารักคุณอะ Hierophant ลงเห็นไหม เขาอยากแต่งงานกับคุณอะนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาไหม เนี่ยไพ่แต่งงานขึ้น ความรู้สึกเขารักนะคะไพ่ Tower ไพ่สามเหรียญเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้ว่าที่ผ่านมาอารมณ์ของเขาล้วนๆ คุณพยายามเห็นไหมคุณพยายามระบายสี พยายามให้เขาแบบเต็มที่แล้วอะแต่เขาอาจจะ ไม่ได้ไหนคุณเข้ามาไหมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนเขาอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบใช้อารมณ์ตัดสินนะคะ แต่ตอนนี้ Queen of Pentacles นิ่งเงียบแล้วนะคะ เงียบเลยนะคะ ขอดูซิ รักอะไม่อยากเสียไปอะ ให้แปดดาบ มีการบล็อกการสื่อสารด้วย คุณไม่พูดนะคะ คุณบล็อกเขาเหรอ ให้สองดาบ คุณบล็อกเขา เขาบอกว่าความรู้สึกคือคุณไม่ฟังเขานะคะ คุณไพ่ Tower Hierophant คุณไม่ฟังเขา Knight of Pentacles สามเหรียญ Two of Cups เขาเคยพูดกับคุณยังไง เขาก็ยังจำได้ แต่คุณไม่ฟังเหตุผลของเขา คุณพร้อมจบ ให้แปดดาบสองดาบ ความรู้สึกของเขาคือ เขาเสียใจนะคะ ที่มันเป็นแบบนี้ แล้วเขารู้ด้วยนะคะ ว่าคุณพยายามเพื่อเขา ตอนนี้คุณบล็อกเขาเหรอ ไพ่10ไม้เขาพยายามแบบความรู้สึกพยายามไม่เปิดเผยนะคะ ให้คุณรู้ว่าตอนนี้ฉันทุกข์แค่ไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาพยายามนิ่งความรู้สึก ขอดูการ take action ของเขาหน่อยสิเขารักคุณ เขาจะมาในรูปแบบใดไพ่สี่ไม้ Knight of Cups ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาจะง้อนะคะดราม่าเข้ามาแล้วนะคะ นะคะ สามดาบเขาจะเข้ามาแบบเขาขาดคุณไม่ได้เด็กถือเหรียญนะคะ กลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้อ่ะ Seven of Cups เนี่ยเขา paranoid มาเลยนะคะ อาจจะเป็น paranoid บางอย่าง อาจจะเป็นในลักษณะของออนไลน์ก็ได้ Queen of Pentacles สามดาบ เขาจะดราม่ามานะคะ ไพ่หกดาบ เขาจะมาหาคุณ เขาขอคุยกับคุณ ไพ่เก้าไม้ เขาจะดราม่าเข้ามาหาคุณนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ง้อแล้วเหรอ ใช่ค่ะ นี่ง้อแล้ว ฮะ นี่ง้อแล้วค่ะนะคะ แล้วเขาก็จะเงียบไป พอเงียบไปแล้วเขาจะมีความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเหนื่อย ภาระเขาเยอะ ปัญหาเขาเยอะ เขาเจ็บ ไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ เขายังมีความรู้สึก อยากคุยกับคุณอยู่ เขาตัวคนเดียวนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสงสารนะคะ ความใจอ่อนของคุณอะเขารู้ว่าคุณอะ ขี้ใจอ่อนนะคะ ขอดูความรักของคุณที่มีต่อเขาอนาคตที่เขาคิดกับคุณเยอะขนาดไหน ถึงขนาดว่า แต่เขาก็บอกแล้วนะว่า เยอะอะ ไพ่มันออกหนืดๆนะคะทีต้องสับแล้วดึง คุณเคยช่วยเหลือเขาไหม คุณเคย support เขาไหม คุณเคยทำให้เขารู้สึกประทับใจไหม เขายังจำวันที่คุณช่วยเหลือเขาได้ วันที่คุณปลอบเขา วันที่คุณดูแลเขานะคะ เนี่ย เขายังจำภาพนั้นได้ วันที่คุณเคยเป็นห่วงเขา วันที่เขาป่วยแล้วคุณไปเฝ้าเขา วันที่เขาไม่สบายคุณซื้อยาให้เขา และตอนเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกเหมือนเขาเป็นห่วงคุณอะ คุณเคยซื้อยาให้เขาไหม คอมเมนต์ เขาอยากมีลูกกับคุณนะคะ นะ เขาอยากมี ลูกกับคุณอะ เขาอยากมีตัวน้อยเบบีอะ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ ดูแลลูกเขาได้นะคะ นี่คือการเฝ้ามองดูคุณอยู่ตั้งนาน ติดตาม GPS นะคะ เขาแอบตามส่องตามสืบคุณมานานแล้ว แล้วก็ ตั้งแต่บางคนบางเคสนะคะ เขาน่าจะชอบคุณมานานตั้งแต่คุณมีแฟน แล้วคุณเลิกกับแฟน ตั้งแต่คุณยังไม่ได้คบใคร แล้วคุณไปคบคนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงนักเรียน รุ่นพี่รุ่นน้อง มัธยมได้นะคะ เจอครั้งแรกก็ปิ๊งเลย เคยคบกันแล้วแล้วจากกันไป แล้วกลับมาคบกันอีก เขาก็ยังจำได้ว่าคุณไม่เคยหายไปจากชีวิตเขาเลยนะคะ ไม่เคยคิดอยากมีปัญหากับคุณ ใจลึกๆนะคะ อยากขอโทษคุณด้วยนะคะ เป็นการไถ่โทษการพาไปเที่ยว พาไปสวีท พาไปแบบทะเลอย่างเงี้ย น้ำตกอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อลดความขัดแย้ง เขายังจำตอนที่คุณกับเขาเลิกกัน และจากกันได้ด้วยดี แต่ตอนเนี้ยจากกันไม่ค่อยดี มาค่ะ เรามาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกคุณกับเขาในความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไร Reconciliation พวกคุณ มีเขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาคนนี้ จะยังไงก็แล้วแต่ พวกคุณสองคนมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันสูง หรือได้เริ่มต้น คนรักเก่าของคุณกำลังจะกลับมา เขามีสภาวะของ ความผูกพันนะคะ คนในอดีตของคุณกำลังจะกลับมานะคะ Let go control issue นะคะ อาจจะมีใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังในความสัมพันธ์นี้ทำให้เขา ตัดสินใจอะไรกับคุณไม่ได้นะคะ Flirt ไพ่บอกว่าพวกคุณจะกลับมา flirt กันอีกครั้งหนึ่งตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งเพราะทั้งสองคนก็มีความรู้สึกรักกันอยู่ แต่อันนี้เจทีต้องบอกด้วยนะคะ ว่าอยู่ที่คุณด้วยนะไพ่สี่เหรียญน่ะไพ่สี่ดาบ ความสัมพันธ์นี้เป็นความรักที่ บางคนที่เจทีพูดนะคะ มีความบริสุทธิ์อยู่ มีความ เป็นเด็กคบกันแล้วดึงความเป็นเด็ก นะคะ กันออกมา คุณไปดึงความเป็นเด็กเขา เขาไปดึงความเป็นเด็กคุณทำให้ทั้งสองคนอ่ะ มีอารมณ์ประมาณว่า คิดถึงกันอยู่นะคะ แต่ Let's go เนี่ย น่าจะมีใครที่มี คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหม หรือคนที่ control อยู่ก็ได้นะคะ มาแล้วนะคะ engagement โอกาสที่จะกลับมาคบกันสูงนะคะ เพราะคุณเองเป็นคนน่ารักเจทีชมแต่แรกนะคะ ว่าคุณเป็นคนน่ารัก เขาก็มองคุณน่ารัก เขาจะปล่อยคุณไปเหรอคะ โอเคนะคะ ราศีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์น่ารัก น่ารัก เป็นเพื่อนกันในช anel นี้เจที459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ